สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าร้านข้าวมันไก่ซาว เจ๊พรเจ้าเก่า หน้ายงสงวนเซฟแลนด์นะครับ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ ผมอยากมานำเสนอมากเลยครับ เนื่องจากด้วยสนนราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น พิเศษ สามสิบ นะครับ แล้วก็มีบริการผ่านแก๊ปได้ แต่ที่ร้านนี่จะห่อกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ ไม่มีให้นั่งทาน นะครับ ไก่ที่เตรียมมา นี่ก็เป็นชมหน้าลูกชายของเจ๊พรนะครับ เราจะประจำอยู่สาขานี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านออกประมาณกี่โมง
ร้านออกมานี่ประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยง เราพร้อมขายกี่โมงครับ
ประมาณเที่ยง ของขายประมาณบ่ายโมง
อ๋อบ่ายโมงเราก็ขายแล้ว
ครับ
แต่ลูกค้าจะเยอะๆช่วงประมาณห้าโมง
ห้าโมงถึงหกโมง
ครับ ส่วนมากลูกค้าจะเป็นกลุ่มไหนครับ
กลุ่มนักศึกษาครับ
เป็นนักศึกษาเนาะ
ใช่
นี่นะครับ แล้วบอกมีสองสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
สาขาหนึ่งอยู่ที่หอท็อปวันครับ หอท็อปวัน
ถ้าคนพื้นที่น่าจะรู้เนาะ
ใช่
ตรงนู้นจะมีโต๊ะให้นั่งทานนะครับ ส่วนตรงนี้ห่อกลับบ้านอย่างเดียว แล้วก็ มีบริการรับทำข้าวกล่องด้วย ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า แปด แปด สี่ สาม แปด นะครับ ที่นี่มีข้าวขาหมูด้วยนะครับ นี่ อย่างข้าวขาหมูนี่เท่าไหร่ครับ
ขาหมูธรรมดายี่สิบห้า พิเศษสามสิบห้าบาท
ขาหมู โอ้โห ราคานี้บอกได้เลยว่า หายากมากแล้วนะครับ
พิเศษเหมือนกัน
อะไรครับ
ไปแล้วรอบ
อ๋อ ลูกค้าจะมาเป็นชุดๆ แล้วก็
ไม่เริ่มขายตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ครับ คือของหมดไปแล้วรอบนึง
ค่ะ
อ๋อ
คือจะทำขึ้นเรื่อยๆนะ จนขายถึงสี่ทุ่ม
ทางร้านจะเตรียมใส่ห่อไว้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าธรรมดา
ธรรมดายี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเท่านั้น น้ำซุปพร้อม พิกัดนะครับ ก็จะอยู่หน้า มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเลยนะครับ อยู่บริเวณแยกนี้ นี่นะครับ ยงสงวนเซฟแลนด์
ข้าวมัน
ลูกค้านักศึกษาก็จะทยอยมา เรื่อยๆนะครับ
เอาพิเศษเหรอคะลูก ไก่ต้มเนาะ
นี่ก็คือชมหน้าเจ๊พรเจ้าของร้านนะครับ เจ๊พรเนี่ยจะไม่ยอมออกกล้องแล้วนะจะให้ลูกชายออกครับแต่ก็ต้องออกสมใจ <laughs> สมใจช่องครับ <laughs> วันหนึ่งเนี่ย พอจะประมาณได้ไหมครับว่า กี่ห่อ
จะกะเป็นข้าว ข้าววันละสิบห้าโล
ข้าววันละสิบห้าโล ถ้าตีเป็นห่อนี้ประมาณพอนับได้ไหม
ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าห่อ
สามร้อยห่อ
สามร้อยห่อ
เฉพาะสาขาเดียวใช่ไหมครับหรือว่าสองสาขาเลย เฉพาะสาขานี้สาขาเดียวโอ้โห โอ้โหดูไม่ทันเลยครับพอดี ไปคุยเรื่องอื่นแล้วก่อน
ก็จะประมาณนี้นะคะ
อันนี้คือยี่สิบใช่ไหมอ๋ออันนี้พิเศษ
นี่พิเศษค่ะพิเศษค่ะ สามสิบบาท
นี่คือราคาสามสิบบาทเนี่ยมันก็หาทานยากอยู่แล้วนะครับข้าวมันไก่อะ
เอาอะไรครับ ธรรมดาหรือพิเศษ
แต่สองห่อ
ธรรมดา
เพราะคนนั้น เอาของ อันนี้พิเศษแค่
แล้วมีแฟรนไชส์ไหมครับเจ๊พร มีแฟรนไชส์ไหม
ยังไม่มีค่ะไม่เหมือนกัน
อนาคตข้างหน้า
น้องมองนะ เอาช้อนไหมลูก ช้อนอะไรคะ ช้อนว่าอะไรคะ
ส่วนทางฝั่งนี้ก็ กำลัง ตักน้ำซุปนะครับ โหกระติกนี้เก็บความร้อนได้ดีมากเลย
ไปละไปละสองสามแล้ว
ข้าวที่นี่ใช้เป็นข้าวอะไรครับ
เป็นข้าวหอมมะลิอย่างเดียวค่ะไม่มีผสม
หอมมะลิแล้วก็หุงด้วยมันไก่ไหม
ค่ะ
ก็คือข้าวมันไก่แท้ๆเลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็โปรยปลายลงมาอย่างหนักแล้วนะครับ ต้อนรับช่องเดินสายถ่ายคลิปวันนี้ก็มาสักไกลเชียวนะครับอุบลราชธานี เป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดของช่องนะครับ โอ้โหหอมมากเลยครับ ข้าว ต้องปิดไว้เนาะให้ความร้อน
ค่ะ
อันนี้กำลังทำห่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อยี่สิบบาท
อันนี้ห่อละยี่สิบนะครับ
อยู่ก็กลาง
อย่าลืมนะครับข้าวมันไก่ซาว หน้า ม.อุบล อยู่หน้าห้างยงสงวนเซฟแลนด์นะครับ หาง่ายๆไป แวะเวียนมาอุดหนุนก็ได้สนนราคายี่สิบบาทเท่านั้น ถ้ายี่สิบบาทเนี่ย ไม่ได้น้อยๆนะครับนี่ สำหรับน้องๆที่ ทานไม่จุเนี่ย
พิเศษอีกห่อหนึ่ง
อิ่มได้เลย
อีกห่อ
แต่พิเศษก็ขายกันแค่สามสิบบาทเท่านั้น ทุกวันจะเจอกับหนุ่มหล่อของเรานะครับ แต่มาขายอยู่สาขานี้ตลอดเลยเนาะ
ใช่
หยุดวันไหนเอ่ย
วันนี้วันหยุดแล้ว แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีธุระก็หยุด ก็ฝากกันไว้นะครับ ราคานี้บอกได้เลยว่า
มีเจ้าเดียวที่อุบล
หายากครับ ในอุบลเนี่ยมีเจ้าเดียวเนาะแล้วแล้วที่ทุกที่อะผมก็แทบจะไม่เห็นนะครับ
เจ้าเดียว
ข้าวก็ใช้ข้าวหอมมะลิ วัตถุดิบทุกอย่าง เท่าที่ผมดูเนี่ยแตงกงแตงกวาใช้อย่างดีหมดครับ ไม่ได้ไปเหมาเอาแบบแตงกวาเศษมานะ
ใช่ค่ะ ทิ้งแบบแพงเลย
ใช้ ใช้วัตถุดิบคุณภาพเลยอ่ะ นะครับเจ๊พรหายเขินกล้องแล้วอันนี้จะโชว์ฝีมือแล้วนะครับ นี่ให้เลือดกันชิ้นโตๆเลย เจ๊พรแล้วก่อนก่อนหน้าที่จะขายข้าวมันไก่นี้เคยทำอะไรมาก่อนบ้างครับ เสริมสวยอ้าวแล้วทำไมเบนเข็มมาทางนี้ได้อะ
คือแพ้สารเคมีหมอเลยไม่ทัก
อ๋อ คือมันคนละขั้วกันเลยนะ เป็นการ พลิกได้แบบว่า แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยครับ โหตอนนี้สายฝนกระหน่ำแรงมากถ้าเสียงเข้ากล้องแรงก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ตั้งใจมาจริงๆหกร้อยกว่าโล นั่งมาตามทางฝนตกแรงยังนึกในใจจะถ่ายงานได้ไหมเนาะ <laughs> ทางร้านนี่จะมีข้าวสองแบบนะครับจะเป็นข้าวมันกับข้าวสวย สำหรับคนที่ไม่ทานมันนะ
ได้แล้วครับ
นี้สั่งผ่านแก๊ปมานะครับ ข้าวมันไก่เนี่ย สำคัญทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการต้มไก่ ต้มไก่ ถ้าต้มนานเกินไปเนื้อไก่ก็ จะไม่อร่อยนะครับจะไม่มีความหวาน แต่ที่นี่ผมมองแล้ว ไก่เนี่ยต้มได้กำลังดีไก่จะมีความฉ่ำนะครับ แล้วก็ ข้าวเนี่ย มีความหอมแล้วก็ใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดี การทอดไก่ก็โอ้โห ดูแล้ว ทอดได้ฝีมือมากครับ
หามันบ่
นี่นะครับโอ้หอมมากบอกเลย
ข้าวนี่จะหุงเองไม่ให้ลูกน้องทำ
กระเทียม ครับ อ๋อคือเราต้องคุมเองเลย
ทำเองทุกอย่างค่ะ คือคนขายก็ขายอย่างเดียว
ครับ มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนาะ หุงข้าวข้าวมันไก่เนี่ยเป็นอะไรที่หุงยากใช้ได้นะ
รวม
ว่า
ไก่ต้มเหรอคะ
ขั้นช้อนหมดแก๊ป
ธรรมดาบ่
ตัวไหนไกลด้วยถ้าตั้งจออย่าง
ไก่
ไก่ที่นี่ถึงจะห่อละยี่สิบบาทแต่ไก่ไม่มีตบเลยนะครับ ไก่เนี่ย สับให้แบบนั้นเลย
นี่จะเป็นไก่ทอดสามสิบห้าบาท
นี่ครับสามสิบห้าบาทดูดิ หาที่ไหนมีครับโอ้โห เจ๊พรจัดให้
ขอฝากร้านข้าวมันไก่ซาวหน้าเซฟแลนด์ม.อุบลเด้อจ้า มีสาขา เดียวและสาขาแรกใน อุบลเรารับประกันว่า รสชาติแซ่บ ขอบคุณค่ะ